นี่ คุณจะให้ผมพาคุณไปไหนเนี่ย
เอ่อฉันไม่ได้จะให้คุณพาไปไหนทั้งนั้นแหละ ฉันแค่ไม่อยากให้ที่บ้านรู้ว่าคุณมา
<laughs> ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละค่ะ แค่เนี้ยชีวิตฉันก็วุ่นวายจะตายอยู่แล้วเพราะคุณน่ะ อย่าให้มันวุ่นวายไปมากกว่านี้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น คุณรู้สึกยังไงกับผมอะ
อ่า ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณทั้งนั้นล่ะค่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ผมว่าคุณต้องรู้สึกอะไรกับผมสักอย่างหนึ่งสิ ชอบหรือไม่ชอบ มัน ไม่รู้สึกอะไรเลยมัน จะเป็นไปได้ไง
แล้วการที่ฉันจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกอะไรกับคุณ มันเกี่ยวอะไรอะคะ ในเมื่อคุณก็มีภรรยาแล้ว แล้วก็ผู้หญิงอีกตั้งกี่คนน่ะ
ผมกับทินนะนะก็ สักวันหนึ่งก็ต้องหย่า อยู่แค่ว่าวันไหนแค่นั้นเอง ส่วนผู้หญิงคนอื่นๆผมไม่ได้ผูกมัดกับใครทั้งนั้น
เห็นแก่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมให้ในทุกสิ่งที่ทุกคนควรได้นะ แล้วสิ่งเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาอยากได้จากผมเหมือนกัน ถ้าคุณไม่อคติกับผมนะ คุณจะรู้ว่าผมมาแฟร์กับทุกคนมาก
นี่คุณกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ
ผมตรงไปตรงมาคุณนะคุณชิสมัย ผมรู้สึกยังไงกับคุณ ผมก็บอก ผมอยากได้อะไรจากคุณผมก็พูดมันออกมา ทีนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ตกลงตอนนี้คุณ รู้สึกยังไงกับผม เอาที่เป็นความรู้สึกของคุณจริงๆเลยนะไม่ต้องเอาเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องเลยอะ เงียบ หรือจริงๆแล้วคุณ ไม่กล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเอง
ต่อไปฉันจะไม่ ยอมทนกับคนที่ทำให้ฉันต้องปวดใจฉันไม่ทน กับคนที่ชวนหลอกฝันไม่จริงใจ ฉันจะไม่ยอมให้เธอขโมยชีวิต ไม่ยอมให้ขโมยชีวิตที่เหลือไป ฝืนรักเธอต่อไปไม่ไหวก็ฉันไม่ใช่ของเล่นของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ